สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ ก็พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันคอมมูนิตี้เดย์ นะครับผมก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะเป็นวันประจำเดือน <laughs> ไม่ใช่ เป็นกิจกรรมประจำเดือนไม่ใช่วันประจำเดือนนะครับไม่ใช่วันแดงเดือด <laughs> นะครับก็จะเป็นกิจกรรมประจำเดือนที่มีมาทุกเดือนนะครับโดยทางทีมงานก็จะมีโปเกมอน นะครับมาให้หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีปล่อย shiny ด้วยแล้วก็จะออกเยอะมากนะครับ แล้วก็ครั้งนี้นะครับก็จะเป็นเจ้าหนอนนะครับหนอนน้อยนี่นะครับ เจ้าหนอนน้อยเนี่ยนะครับ Weedle เนี่ยนะครับ ก็ทำไมถึงผมถึงต้องออกมาพูดนะครับเจ้า Weedle เนี่ยนะครับ จริงๆเนี่ยเมื่อก่อนนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับ ไอ้เจ้า วี Weedle เนี่ยนะครับมันเป็นโปเกมอนที่ เอ่อเรียกได้ว่าเป็น เป็นที่ชื่นชอบของผมเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเมื่อก่อนมันหาง่ายนะครับ หาง่ายและ นะครับมันใช้ในการเพิ่ม XP ของผมได้เป็นอย่างดีนะครับเพราะฉะนั้นใครยังไม่ถึงเลเวลสี่สิบนะครับอนาคตมีคนบอก อ่ามีคนออกมาให้ข่าวแล้วนะครับว่าเลเวล เกินสี่สิบมีมาแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบเร่งเก็บ XP ครับผม นะฮะก่อนจะไปเรื่องนั้นนะครับมาดูก่อนนะครับวัน Community Day ที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะเริ่มนะครับเวลา สิบเอ็ดโมงนะครับถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับห้าชั่วโมงเต็มๆนะครับ เอ่อไม่ใช่ห้าชั่วโมงสิใช่ไหม โอ้โหมันยาวเหยียดเลยอ่ะหกชั่วโมง นะครับ ว่ากันยาวๆเลยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะเที่ยงไปยาวนะเอ้ยตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นะครับหกชั่วโมงเต็มๆ นะครับผมหกชั่วโมงเต็มๆเนี่ยนะครับ ที่ผมอ้องออกมาทำทำทำคลิปนะครับเพราะว่านะครับ เจ้า เนี่ยนะครับ อีโวร่างสุดท้ายนะครับเป็น B อ่า B D B D เนี่ยนะครับ หรือว่าสเปียเนี่ยนะครับอ่าสเปียใช่ไหมครับสเปียมันใช้ พี วี พี ได้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้ถ้า อี โว ในวัน Community Day ก็จะได้ท่าพิเศษคือดิวรันนะครับมีเวลา อี โว ถึง สิบเก้านาฬิกา นะครับ หาตัวที่ดีที่สุดนะครับ หนึ่งนะครับหาตัวที่มี ซี พี เยอะที่สุดเก็บไว้ก่อนหนึ่งตัวนะครับหาตัวที่ ไอ วี ดีที่สุดนะครับเก็บไว้หนึ่งตัวสองตัวว่าไปนะครับ ใครเล่น พี วี พี ก็ต้องหาตัว พันห้าร้อย ไว้ตัวหนึ่งนะครับ จะได้แค่ พันห้าร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องเก็บ ตัวไว้ พันห้าร้อย ได้ตัวหนึ่งนะครับ สองพันห้าร้อย ไม่น่าจะได้ เพราะว่ามันแค่ พันแปดร้อย แต่ว่าต้องเก็บตัว ซี พี สูงสุด ไอ วี ดีสุดเก็บไว้หลายๆตัวหน่อยก็ได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันมีนะครับร่าง ตึ๊ดๆเมกาด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากัน นะครับ ก็ ในวันพรุ่งนี้นะครับตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงก็ Weedle จะเกิดมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีกล่องขายนะครับ กล่องละโคตรแพงเลยนะครับ พันกว่าบาทไอ้พันกว่า coin นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ที่สำคัญที่ผมบอกต้องออกมาจับเพราะว่าพรุ่งนี้ Stardust สามเท่านะครับจากการจับโปเกมอน นะครับ Stardust มันหายากนะพรุ่งนี้คูณสาม ใช้ Star Piece นะครับอีก เข้าไปอีกนะครับ ก็จะกลายเป็น สี่เท่านะฮะสี่เท่าสี่เท่าครึ่งหรือเปล่า เออประมาณนั้นนะครับผม เอ่อ แล้วก็น้ำหอมนะครับจะอยู่ได้สามชั่วโมงนะครับก็จะปล่อยกันอิเละเคขะเลยนะครับน้ำหอมก็ต้องไปหาที่ที่มีเสาเยอะๆนะครับ สถานที่ก็แล้วแต่นะครับพอดีในกรุงเทพเยอะแยะมากมายนะครับ ที่พอตอนนี้ก็พอจะออกไปได้เนาะออกไปเล่นกันได้ละนะครับ สวนอะไรต่างๆก็เข้าไปได้นะครับ แล้วก็โปเกมอน buddy นะครับระดับ Great นะครับหรือสูงกว่าก็จะคอยหาบอลมาให้นะครับ อ่าก็ ต้องเอา buddy ตัวที่เป็น Great นะครับมาไว้แล้วก็มันจะคอยหาบอลมาเก็บไว้ให้เรานะครับ อ่าแล้วก็จะมี shiny นะครับ shiny ก็ ตัว Weedle มันเคยมี shiny มาแล้วเปล่าอ๋อมันยังไม่มีนะยังไม่มีนะ เอ่อ Weedle นะครับ shiny มันก็ปกติมันเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมครับพอ shiny มันจะเหลืองๆหน่อย นะครับร่างสองก็เขียวเลยร่างสามก็เขียวอีกนะครับ แล้วก็ที่ผมให้มาเก็บเพราะว่าหนึ่งนะครับมันมีร่างนี่ Mega โคตรเท่เลยครับ ผมชอบมากๆเลยร่าง Mega เนี่ยนะครับ ซึ่งจะมาปีนี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหา candy นะครับเก็บไว้เยอะๆไว้ก่อนนะครับหาตัวดีๆเก็บเยอะๆไว้ก่อนนะครับ อ่าแล้วก็หา shiny เก็บไว้นะครับเพราะว่าตัว Mega ร่างอ่าร่างที่เป็น shiny เนี่ยนะครับก็น่าจะสวยนะ นะครับสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนออกมานะครับนอกจากเรื่องเหล่านี้นะครับก็คืออ่ะมาดูนะครับ อ่าตัว Weedle เนี่ยนะครับมัน อีโวไปร่างสองนะครับ อ่าตัว Weedle นะครับมัน อีโวร่างมันเนี่ยนะครับไปเป็นร่างที่สองเนี่ยนะครับ อ่าคาคูมาเอ้ยคาคูน่าเนี่ยนะครับ คือร่างที่สองเนี่ยใช้ candy แค่นะครับ สิบสอง candy เอง นะครับ สิบสอง candy นะครับ คือจับหนึ่งตัวได้สาม candy นะครับ อ่า ถ้าจะโวตัวมันเนี่ยต้องจับทั้งหมดสามตัวใช่ไหมครับ เอ้ย สี่ตัว สาม สี่ สิบสอง ใช่ไหม สิบสอง candy แล้วก็ อีโว ได้นะครับ ตัวอื่นๆเนี่ยนะครับ ตัวปกติธรรมดาเนี่ยมันจะใช้ candy ในการ อีโว เนี่ยนะครับ ไม่ใช่ สิบสอง ครับ ใช่ไหมฮะ ถ้าใครรู้ดีเนี่ยนะครับ ตัวอิเละเคขะใช้ อีโว เนี่ยนะครับ เอ่อ อย่างอะไรนะ อย่างสมมุติถ้าตัวมีสองร่างเงี้ยใช้ห้าสิบ candy ในการโวนะ เออ แต่ถ้าตัวไหนมี มี มีสามร่างบางตัวก็ใช้ยี่สิบห้านะครับ ยี่สิบห้า candy เลยนะครับ ยี่สิบห้า candy แต่ตัวเนี้ยนะครับ มันพิเศษ มันใช้แค่สิบสอง candy เนื่องจากคิดว่าคงไม่มีใครเอาไปทำอะไร แต่นะครับ อย่าลืมว่านอกจากเราพรุ่งนี้นะครับ จับให้เยอะแล้วนะครับ แล้วก็มา อีโว นะฮะ อีโว เนี่ย พร้อมกับเปิด อ่า ไข่ Lucky Egg ด้วยในหลัง หลัง หลังไอ้นี่ก็ได้นะ หลังกิจกรรมก็ได้นะครับ คือผมแนะนำให้ขยายกระเป๋าให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ จับ Weedle ให้ได้มากที่สุด เท่าที่จะมากได้ วิธีการ วิธีการคำนวณนะครับ ก็เอาง่ายๆครับ สมมุตินะครับ ณ ตอนนี้ผมมี สามพัน เอาง่ายๆ สามพัน candy แล้วกันนะครับ สามพัน นะครับ สามพัน candy หาร สิบสอง นะครับ ได้เท่าไหร่ สามพัน candy หาร สิบสอง สมมุตินะครับ ของผมมี candy ผมเอา candy เป็นตัวตั้งนะ ผมจะใช้วิธีนี้สมัยก่อนนะครับ สมัยก่อนผมก็ออกไปล่าเลยทั้งอาทิตย์นะครับ ไปล่าตัวพวก อ่า Weedle บ้างนะครับ อะไรอ่ะ ไอ้นกนะครับ พี่ พี่ พิจี้บ้างนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะ สิบสอง candy ใช่ไหม ผมก็ล่ามานะครับ อย่างสมมุติ Weedle บอกว่ามี สามพัน candy สมมุตินะครับ ผมก็เอา สิบสอง หาร สามพัน นะครับ มันจะได้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ คือจำนวนตัวที่ผมจะโวได้ นึกออกไหมครับ ผมมี สามพัน candy เนี่ย ผมโวได้ สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ อ่า อีโวล่าง สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ คูณ ห้าร้อย ไม่ใช่สิ ถ้าใช้ Lucky Egg ด้วยนะครับ จะคูณพันนะครับ ผมจะได้ สองแสน นะครับ ห้าหมื่น XP โอ้ เยอะนะ นะครับ เยอะมากเลยนะครับ สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ อ่า สองร้อยห้าสิบ ตัวนะครับ ก็จะได้ สองแสน ซึ่งมันก็ไปไกลละครับ สำหรับคนที่ อ่า ไม่ค่อยมี XP เนี่ยนะครับ พรุ่งนี้ก็จับให้มันเยอะๆครับ แล้วก็เหลือ candy ไว้บ้างนะ <laughs> เหลือ candy ไว้โวร่างบ้างนะครับร่างที่สามด้วยอย่าลืมนะจัดการทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็เลือกนะครับแล้วก็ อีโวไปผมว่า candy พวกนี้มันหาไม่ยากนะครับในอนาคตจะมาโวก็หาไม่ยากอยู่ดีเพราะฉะนั้นใช้วิธีนี้นะครับ อ่าผมจะเขียนเป็นสูตรไว้ให้แล้วกันนะครับก็คือเอาสิบสองหารจำนวน candy ก็จะได้ตัวที่จะได้ อีโวส่วนที่เกินจากสองร้อยห้าสิบลบครับ ยกอ่าไม่ต้องไปนับตัวที่เราจะเก็บนะ สมมุติเราบอกว่ามี สามพัน candy แล้วนะครับ มันจะโวได้สองร้อยห้าสิบตัว แต่เรามีทั้งหมดสี่ร้อยตัวเลยลบให้ทิ้งให้หมดเลยแล้วก็จับอีกครับ นะฮะจับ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 อย่างนี้เลยผมใช้วิธีนี้เลย นะครับ แล้วเราก็ได้ตัวเพิ่มขึ้น candy เพิ่มขึ้นแล้วก็จะโวได้มากขึ้นนะครับ สองแสนกว่า candy ไอ้สองแสนกว่า XP เนี่ยไปได้ไกลแล้วนะครับ เออ คือเราจู่ๆเราได้สองแสน candy ในวันเดียวเนี่ยไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ แล้วอีกอย่างเราได้ dust ด้วยนะ ได้ dust จากการจับด้วยนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ไปหากันให้เยอะๆแล้วกันนะครับสำหรับ เอ่อพรุ่งนี้ นะครับ เอ่อเพราะว่า XP มันโอ้โหยิ่งเกิดตัวน้อยๆอยู่สองแสนนี่ ถ้าใครเล่นเลเวลหนึ่งนะครับ จับไปได้ สาม สามพัน candy แล้วโวสองแสน สองแสนนี่โอ้โหจากเลเวลหนึ่งไปเลเวลยี่สิบแปดได้เลยนะครับแป๊บเดียวเลยนะฮะ เออไม่ธรรมดานะครับ เออไม่ใช่ง่ายๆนะครับ สองแสนนี่โอ้โหไม่ใช่หาง่ายๆเด้ <laughs> เออไม่ใช่ไม่ใช่ไปเลเวลยี่สิบนะครับสองแสนเนี่ยไปเลเวลจากหนึ่งไปยี่สิบได้เลยนะสองแสน XP เนี่ย นะครับ อ่าก็ ก็ลองกันดูแล้วกันนะครับยิ่งเลเวลสูงมันก็ยิ่งหามันต้องใช้ XP เยอะนะครับเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ก็จะเป็นโอกาสนะครับ โอเคนะครับก็คงเอาไว้แค่นี้นะครับพรุ่งนี้ออกมาจับกันเยอะๆแล้วกันนะครับนอกจาก ได้ Stardust เพิ่มแล้วยังได้ XP ด้วยนะครับจากการ Evo Pokemon ตัวนี้นะครับก็จะทำให้เลเวลเราขึ้นไวขึ้นนะครับผมโอเคคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ